คือวันจันทร์เป็นวันทำงานของผมผม
ครับ
ลงมาลงเวลาเข้างาน
ครับ
แล้วพอลงเวลาเสร็จปุ๊บก็สังเกตว่า เอ๊ะรถหายไปไหนเพราะปกติผมจะจอดไว้ข้างหน้าตลอดล็อกคอตลอดครับ
อืม ครับ
พอสังเกตว่ารถไม่อยู่แล้วรถหาย ผมก็เลยมารีกล้องวงจรปิดตรงนี้ดู
ครับ
ก็ปรากฏว่าเจอรถหายตอนเที่ยงคืนห้าสิบห้านาที
อืม
จากการรีกล้องวงจรปิดมีโจรผู้ร้ายมาสองคนครับ
ครับ
เขาเดินมาเหมือนเหมือนมั่นใจมากเลยครับเหมือนแบบว่า คนเคยขโมยคันอื่นมาก่อน
ครับ
เขาเดินมาเขามองกล้องก่อนเลย
อืม
มองกล้องเสร็จปุ๊บเขาก็เอาเท้ายัน แฮนด์เพราะว่าผมล็อกคอเขาเดินมาสองคนมองกล้องเสร็จแล้วก็
อืม
เอามือขวาจับแฮนด์ขวา
อืม
ส่วนเท้าเขายันแฮนด์ซ้ายแล้วก็ยันแรงๆแล้วก็เข็นไปทางฝั่งทางนู้น
อืม เออ
อายุผมไม่ชัวร์นะครับเพราะว่าเขาใส่หมวกกันน็อกมาใส่เสื้อแขนยาวมากางเกงขายาว
อืม อืม
แต่ดูจากส่วนสูงแล้วดูจากรูปลักษณ์ภายนอกที่เห็นสังเกตได้น่าจะ เป็นวัยรุ่น
อืม
อาจจะอายุไม่เกินยี่สิบหก ยี่สิบห้าประมาณนี้ครับ
อืมอืมสีอะไรครับ
เป็น Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอสีดำแดง
อืม
ทะเบียนรถหนึ่งกไก่ททหารสามสองเก้าสี่
อืม
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ครับ
ที่นี่ห้าเดือนผมจอด ข้างหน้าแบบนี้ทุกวันเลยครับ ก็ล่าสุดก็ถามเขาก็บอกว่ากำลังตามสืบให้อยู่ครับ จากวันจันทร์มาถึงวันพฤหัสสี่วัน นะครับเขาก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกลับมา ผมไม่ติดต่อกลับไปเขาก็ไม่ได้ติดต่อกลับมามีผลกระทบต่อการทำงานครับผม ไปไหนมาไหนไม่ไม่สะดวก เพราะว่าบางทีผมต้องไปธนาคาร ก็ไปไม่ได้